เอาละครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าช่องประตูทีวีในการแห่งความเกรียนกันนะฮะเอาละครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Piece Legendary กันนะซึ่งในวันนี้นี่เราจะแจกผลปีศาจกันนะครับประมาณ2ผลนะเป็นผล rare ทั้ง2ผลเลยนะก็แบบว่าเราจะให้คุณผู้ชมที่เป็น FC ของเราอ่ะเล่นเกมทายกันมานะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนนั้นทายถูกคนนั้นเอาไปเลยครับผล rare 1ผลนะฮะก็คือเกมที่เราจะให้เอามาเล่นกันนะครับนั่นก็คือให้คุณผู้ชมคนนั้นน่ะเลือกเลย1 2 3 4 5เลือกเลขไหนก็ได้นะครับแล้วผมก็จะเลือกเลขในใจเลขหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเขาเลือกเลขตรงกับผมนะครับก็คือคนนั้นเขาได้แลไปเลยนะครับเข้าใจกันไหมนะถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจเดี๋ยวทวนกันใหม่นะครับก็คือเราจะให้เขาเลือกเลขในใจของเขาอ่ะมี1 2 3 4 5ให้เลือกสักเลขหนึ่งแล้วเราก็เลือกอีกสักเลขหนึ่งอ่ะนะครับถ้าเกิดว่าเขาเลือกตรงเราเขาได้ผลปีศาจไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าเขาเลือกไม่ตรงเราก็อดนะฮะนะก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านรับฟาร์มนะครับก็นี่เลยครับ EditMeis Shop นะครับร้านรับฟาร์มเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits บอคโด Roblox ลกูนไอกูเน็กแล้วก็ One Piece Legendary แล้วก็ชิโนบิไลท์นะครับแล้วก็ขายผลปีศาจในเกม One Piece Legendary ด้วยหากใครสนใจครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับก็ผลที่จะเอามาแจกนะนั่นก็คือผลแก๊สนะ เป็นผลแก๊สนะผลแรกผลแก๊สนะก็คือผลแก๊สเนี่ยไม่ใช่ของผมนะเป็นของคนดูนะเขาให้มาตอน stream นะฮะเอามาแจกคนดูในไลฟ์นะครับโอ้โหคนนั้นเขาเป็นคนดีมากเลยก็คือเขาจะให้ผลปีศาจเราอะเอาไปแจกใน stream ไงแต่ว่า stream นั้นน่ะดันคอมค้างซะก่อนก็เลยเลิก stream ซะเลยนะครับก็เลยเอามาทำคลิปแทนนะครับก็ขอบคุณน้องมากเลยนะเฮ้น่ารักจริงๆเลยตอนแรกผมว่าจะทำคลิปแบบนี้นะครับผมเจอผลปีศาจผลหนึ่งนะแต่ว่าอีกผลหนึ่งที่ผมจะเอามาแจกผมไม่บอกนะว่าผลอะไรนะครับก็คือผมจะรวบรวมสัก2ผลแล้วค่อยทำคลิปนะแต่ว่าน้องคนนี้เขาให้มาก็ทำเลยดีกว่าเนาะโอเคก็ขอบคุณมากเลยไปเดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะไอที่พูดไปไม่รู้ว่าฟังรู้เรื่องกันหรือเปล่านะ <laughs> นะไปแหละกูเจอกัน เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราก็ได้มาเซิร์ฟธรรมดาธรรมดากันแล้วนะเดี๋ยวเราจะหาคนที่แบบว่าจะมาเล่นเกมกับเรานะดูซิว่าจะมีใครมาเล่นหรือเปล่าไอ้นี่อัน AFK นี่หว่าอดเลยนะแล้วนี่ใครเนี่ยเฮ้ยคนไทยปะเนี่ยถ้าคนไทยนี่เราเล่นด้วยเลยนะ ถ้าคนฝรั่งเนี่ยผมคุยไม่รู้เรื่องหรอกผมจะไม่เล่นด้วยนะ ไม่มีใครจำกูได้เหรอวะ <laughs> น่าจะฝรั่งนะโอเคคนนี้ล่ะ แก๊งนี้เขาทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเขายืนบนหัวไอ้โลนนี่วะเฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเดินตามรู้จักเขาเหรอฮะ โอเคเดี๋ยวถามก่อน สวัสดี สวัสดี อ่ะ คนไทยหรือเปล่าวะ ผมว่าเขาน่าจะจำผมไม่ได้ว่ะเฮ้ยมีคนสวัสดีเว้ย ชื่อว่าอะไรเนี่ยมูลาด TOTROV คนไหนอะ อยู่ไหน เฮ้ยมูลาดอยู่ไหนจะถามเขาก่อนนะครับมูลาด โอเคมูลาดอยู่ไหนเดี๋ยวเราจะไปหามูลาดกันนะครับ เฮ้ยนี่ไงมูลาดแน่จริงก็เก็บสเต็กสัก4 ครั้งแล้วก็มาอันติใส่กูดิ <laughs> นะโอเคคนละมูลาดนะครับโอเคโอเคเขาแค่ตั้งชื่อเกมให้มันเป็นมูลาดน่าจะชอบมูลาดไงนะโอเคนี่ มีเกมให้เล่น นี่มีเกมให้เล่นทายถูก เดี๋ยวเราเคลียร์กับเขาก่อนนะครับ <laughs> ก็คือเราจะเพิ่มกติกาเข้าไปนะครับถ้าเกิดว่าทายถูกก็ได้ผลไปทายผิดก็คือผมจะฆ่าเขา <laughs> นะได้ตังค์ฟรีเลยกู <laughs> อ่ะมีเลขให้เลือกเดี๋ยวเราเคลียร์เขาต่อนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ได้พิมพ์เสร็จกันที่เรียบร้อยนะครับเราจะให้เขาเลือก1 2 3 4 5เดี๋ยวเราจะเลือกเลข1แล้วกันนะครับผมจะเลือกเลข1นะถ้าเกิดว่าเขาเลือกเลข1เนี่ยก็คือเขาเอาผลแก๊สไปเลยนะมาเดี๋ยวเราจะดูคำตอบเขากันนะครับ นี่ <laughs> ข้อความสแปมโอเค นี่แบบนี้ได้ไหม เอาเลขไหน เฮ้ยเข้าเลข2 <laughs> อดนะวายผิดเดี๋ยวเราบอกว่าผิดก่อนผิด เลข1 <laughs> มาเลข1เลข1เฮ้ยผิด14พ่องสิ <laughs> นะโอเคตาย นี่ลูกผู้ชายต้องให้ค่าเว้ย นะนี่คนนี้มันอดได้เลยผลแก๊สนับมีใครจะเล่นอีกไหมฮะโอ้วันนี้ได้ตังค์ฟรีว่ะแล้วมีใครสนใจจะเล่นอีกไหมเฮ้ยคนนี้คนไทยเหรอไว้ฝากเข็มเหรอได้เลย เล่นเกมนี้ก่อน โหอาจจะพิมพ์ช้าไปหน่อยนะ บางทีก็พิมพ์ไม่ถูกเลย1 2 3 4 5เอาเลขไหน เอาเลขไหนครับไอ้กูเลือกเลข1อันนี้ก็ไม่เอาเลข1ครับเอาเลข2ครับผิด ผิดผิดนะโอเค กูยังไม่ทันเลือกเลขเลยมันพิมพ์ซะก่อน <laughs> ขอค่าเลย ขอค่าเลยนะ ผิดนะผิดนะเดี๋ยวเราไปหาเข็มให้เขาด้วยนะครับ โอเค <laughs> เล่นได้ครั้งเดียวเว้ยมันขอเล่นอีกว่ะโอเคเดี๋ยวเราไปหาเข็มกันดีกว่านะคุณผู้ชมครับ ดูสิว่าจะได้อะไรหรือเปล่าที่เราไม่ได้หาเข็มแบบว่าอัดคลิปมานานเลยนะ ส่วนมากจะไลฟ์สดกันใช่ไหมเราไม่ได้แบบว่าหาเข็มอัดคลิปกันเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะหาเข็มนี่ดูซิว่าจะได้อันต้าอะไรหรือเปล่า เอาละคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็คือเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าหลอกฆ่าหรือเปล่าเนี่ยก็เหมือนไม่ได้หลอกนะไม่ได้หลอกนะ <laughs> มีผลแก๊สแจกไงแต่ว่าทายผิดมันก็ตายแค่นั้นแหละนะแหมหาว่าเราหลอกหรือเปล่าหลอกฆ่านะครับ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเราหาเข็มนี้กันนะครับแล้วเราก็จะเอาให้เขาดูว่าเราแล้วเขาว่าเขาได้เกลือ มาเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟเลยครับนะโอ้โหดูดิ <laughs> โอบิโตะพาเกลือ โอ้ไม่น่าหาเลยกูหาไปแม่งก็เกลือ ท้อแท้จริงๆในชีวิตอะไปเราไปหาผู้เล่นเกมกันต่อดีกว่านะ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังคุยกับเขานะครับผมบอกไว้ว่ามีเกมมาให้เล่นทายถูกรับรางวัลสนไหม เขาก็เงียบนะฮะผมก็เลยบอกว่าทายถูกรับรางวัล เขาก็บอกผมก็เลยบอกว่าไม่โม้ เขาแม่งก็เลยเล่น <laughs> ตอนแรกไม่เล่นนะโอเคเดี๋ยวเราจะให้เขาทายคำถามนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกเลข3แล้วกันนะครับ1 2 3 4 5เอาเลขไหน ถ้ามึงเลือกเลข3เอารางวัลไปเลย1 2 3 4 5เอาเลขไหนไอ้หนูตอบมาเลย อย่าตอบช้าสิคุยกับมึงเนี่ยโคตรนานกว่าจะตอบ <laughs> นิ่งเลย เฮ้ยเย็ดเค เขาตอบถูกนะโอ้โห เฮ้ยเขาตอบถูกเขาเลือกเลข3นะมานี่มานี่เลยมานี่เลยมาเดี๋ยวเราเอาไปแจกกันนะ มานี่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 เลยเราอะ แม่งเอ้ยโคตรโชคดีเลยครับไม่คิดว่าจะได้ผู้โชคดีเร็วขนาดนี้นะแล้วก็ข้างหน้าบ้านนี้ก็มีรถไถด้วยนะครับ <laughs> โอเคโอเค ปะโอ้โหเขาตัวนี้เดียวเขาก็จะแตกแล้วโอ้ยทำไมมึงกากจังวะไอเราอุตส่าห์พาไปที่ลับๆกะว่าจะเอาผลให้กินนะ โอเค แล้วนี่ใครเนี่ยปลอดภัยไหมเนี่ย ถามเขาก่อนว่ามีผลไหมมีผลไหม มีผลไหมถ้าให้ต้องรีบกินนะถ้าเกิดว่าไม่รีบกินเนี่ยอาจจะโดนฆ่าแน่ๆยังไง มี ใช้ผลอะไรครับเนี่ย ใช้ผลอะไร เนี่ยมันมีคนข้างๆผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าผมส่งแก๊สไปเนี่ยมันจะโดนฆ่าหรือเปล่า ใช้ผลยาง คุณได้รับแก๊ส คุณได้รับแก๊สทายถูก <laughs> เอ้ยไม่ใช่คนดูเหรอเนี่ยรู้สึกว่าปกติถ้าเป็นคนดูเราเขาจะ FC เรานะ อ่ะ คุณได้รับแก๊สทายถูกยังไงนิ่งนิ่งมีนิ่งด้วยครับสตันเฮ้ยมีจะให้แก๊สกูจริงเหรอเจ๊งดิครับ <laughs> ที่กูพูดกับตัวเองนะ เนี่ยสนไหมกูกลัวคนนี้เขาฆ่าว่ะหวังว่าจะไม่ฆ่านะ มันมีวิธีอยู่นะครับนั่นก็คือใครที่แบบว่ากลัวเพื่อนตายใช่ไหมใช้ดาบโยรุแคนดี้อ่ะ มานี่มานี่มานี่ขึ้นเรือเรามาเลย ขึ้นมาขึ้นมา มันมีวิธีไอ้หนูมาเดี๋ยวเราจะพาเขาไปแจกแก๊สละกันนะ โอเคโอเคดาบโยรุมันไม่มี damage ก็คือ ปล่อย skill ของขวัญเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเคลื่อนที่นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปไกลๆเลย ไปไกลๆแบบว่าให้ห่างหายผู้คนเลยนะครับเดี๋ยวเราขอเอาตัวไปแจกก่อนนะครับ เอาละครับนี่แหละเอาตรงนี้แหละนะ แหมเขาน่าจะดีใจนะเดี๋ยวผมจะบอกให้เขารีผลเลย รีผลเลยผลยางที่นายใช้อ่ะ รีเลยรีเลยเราจะส่งไปให้แล้วนี่ของจริงนะไม่ได้โม้นะนี่ถ่ายรูปก่อนนี่ เชื่อยังเดี๋ยวจะส่งไปให้เลยเนี่ย กูกลัวมันไม่กินว่ะ กลัวมันไม่รู้ว่าผลอะไรแล้วมันไม่กินอะไรอย่างเงี้ย ยังไงกินไหม กินไหม กินเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินยัง กินยัง รู้สึกว่าน่าจะกินแล้วแหละผมไม่กล้ายิงปืนใส่กลัวแบบว่าผลตกน้ำตาย นะ กินยังวะ กินแล้วโอเคนี่โอ้โห นายคงจะงงนะอยู่ดีๆแบบว่าพระเจ้าก็มาให้ผลน่ะ <laughs> แต่ว่าไม่ต้องมาขอบคุณเรานะขอบคุณคนที่จะแจกคนใน stream อ่ะก็คือคนเนี้ยถ้าเกิดว่านายดูคลิปเราอยู่เอาโอเคแต่เราจะไปแจกอีกผลหนึ่งนะผลต่อไปนี้ก็เป็นผลที่แบบดีมากเลยนะสำหรับ คุณผู้ชมที่แบบว่าโอ้โหน่าจะอยากได้กันนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นผลอะไรครับไปตัดคลิปก่อนติ๊ด เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะผมก็จะมาแบบนั่งโต๊ะทายคำถามนะครับเนี่ยก็คือแบบว่าใครที่จะเล่นนะก็คือเข้าแถวนะครับใครที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่รู้นะว่าเอ้ยทำอะไรกันอยู่วะนะโอเคเดี๋ยวเราจะให้เขาเลือกเลยว่าเอาเลขอะไรดีนะเดี๋ยวผมขอคิดเลขที่ผมจะเลือกก่อนนะครับ เอาเป็นว่าผมเลือกเลข3แล้วกันนะครับผมเลือกเลข3นะครับ1 2 3นะ โอเค1 2 3เอาเลขไหนตอบเลย อ่ะ1 2 3 4เอ้ยเขาตอบมาแล้วครับเขาเลือกเลข4นะคนชื่อฟิลเขาเลือกเลข4ก็คือผิดนะเราเลือกเลข3 <laughs> ผิด มาคนต่อไปนั่งโต๊ะครับ ไม่มีใครได้น้ำแข็งนะครับออกยากหน่อยออกยากยิ่งดีนะ <laughs> นะเดี๋ยวคลิปมันจะจบเร็วเกินไปโอเคต่อไปคนชื่อออมนะครับนะคนชื่อออมนะ ออม เอาเลขไหนโอเค เฮ้ยเรายังไม่ลืมเลือกเอาเลข3ก็ได้ผมเอาเลข3นะครับ พ่าเฮ้ยเขาตอบถูกนะ เลข3โอ้โหกูยังไม่ทันคิดไง <laughs> โอเคก็รีบคิดก็แบบว่าเขาตอบถูกก็ได้รางวัลไปเลยนะฮะโอ้โห ถูก นะฮะนิ่งเลย <laughs> โอเคจะมารับรางวัลได้ครับ มาขึ้นเรือ เฮ้ยมีแมวกัดกันอยู่ข้างนอกห้อง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะให้เขาขึ้นเรือกับเรานะครับแล้วก็ไปแจกรางวัลกันที่อวกาศกันนะครับ มา โอเค let's go ไปรับรางวัลกันเลยเฮ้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 ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเรือคว่ำเดี๋ยวเรือคว่ำถอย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  <laughs> เล่นพี่เลนนะเราอะ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้พาเข้ามากันแล้วนะครับเขารู้สึกว่าเขาใช้พลังพาราเบเซียนะครับน่าจะต้องกินผลน้ำแข็งนะเขาเอาแน่นอนนะฮะมามอบรางวัล กูก็พิมพ์ช้าเหลือเกิน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมอบรางวัลเลยนะครับดูซิว่าเขาจะกินหรือเปล่าตอนนี้เขายังไม่เห็นรางวัลของเรานะถ้าเกิดว่าเขาเห็นเขาจะรู้สึกยังไง รางวัลก็คือ นี่ไง <laughs> เอ๊ะ ชอบไหม ชอบไหม เฮ้ยเขาพิมพ์อะไรมาไหมเย้นี่ดีใจอะดีใจเดี๋ยวส่งไปให้เลยนะครับ ผู้โชคดีของเรานะก็คือคนที่ชื่อออมคุงนะครับ 5005นะโอเคเดี๋ยววันนี้มีคนได้รางวัลง่ายเกินไปปะวะ แล้วก็ตอนนี้ผลปีศาจผมก็หมดตูดไปที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> นี่เขาจะกินหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับเช็คนี่กินเรียบร้อยครับเป็นไง <laughs> อวดเพื่อนเลยนะอวดเพื่อนเลยเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับมาตอนนี้ก็แบบว่าไม่มีผลน่ะเดี๋ยวเราจะแจกผลจะแจกน้ำทั้งหมด40แก้วก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะแจกน้ำ40แก้วนะครับโอเคเผื่อคนอื่นที่ยังไม่ได้เล่นนะครับ มาใครนั่งโต๊ะได้เล่น นั่งโต๊ะได้เล่นนะครับคนซ้ำเล่นไม่ได้ โอเคเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ <laughs> คนซ้ำไม่ได้นี่ไอ้นี่มันเล่นไปแล้วไงไอ้คนนี้เล่นยัง อ่านไทยได้ไหมเนี่ยถ้าอ่านไทยไม่ได้อดเลยนะ อ่านไทยได้ไหม โอเคไทยได้ไหมเราอะพิมพ์ไทยได้ไหม พิมพ์ไม่ได้อดด้วย นิ่งว่ะนิ่งว่ะมีนิ่งด้วยครับ <laughs> เอ้ยได้ว่ะแง่1 2 3เดี๋ยวเราคิดเลขก่อนครับ1 2 3เอาเลขไหน นี่คือน้ำ40แก้วนะครับก็คือผลปีศาจมันไปไวมากนะฮะน้ำ40แก้วนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกเลขเป็นเลข1แล้วกันครับ1 2 3เอาเลขไหน อ่ะภายใน10วิ ฮะเขาเลือกเลข1ครับผิดโอเคอดได้รางวัลครับ ผิดนะอด <laughs> คนต่อไป มาคนต่อไปครับคนต่อไปกูก็ไม่ค่อยอยากพิมพ์นะมันพิมพ์ผมพิมพ์ช้านะเป็นคนที่พิมพ์ช้าไอ้คนนี้รู้สึกว่าจะเก่งเนี่ยเขาจะเอาน้ำ40แก้วเนี่ยถ้าเอาก็เอาไปให้เพื่อนไง เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นเลข2นะฮะ คนอื่นขวางว่าบังว่ะ โอเคเดี๋ยวไม่เห็นข้อความไง อ่ะ1 2 3เอาเลขไหนครับ ติ๊ดตอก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 ที ผิดนะฮะผิดนะก็คือผิดนะครับ โอ้โห ผิดนะโอเคคนต่อไป คนต่อไปนะฮะคนต่อไป มีไหมมีใครจะได้ยินไหมครับหมดยังหมดยังโอ้คนนี้เหรอ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นเลข3แล้วกันครับ3เนี่ยกูเพิ่งเสียน้ำแข็งไปสดๆร้อนๆ <laughs> แต่ว่าวันนี้ตั้งใจจะมาแจกนะครับ เฮ้ยลัคกี้นะครับเขาตอบถูกนะครับเขาเลือกเลข3มันโหมนะครับ โอ้ถูกโอเคเดี๋ยวเราจะเอาน้ำให้เขานะครับ อ่าฮะเฮ้ยไป รู้สึกว่าเลข3เนี่ยแม่งจะตอบถูกหมดเลยว่ะไอคนแรกนี่รู้สึกจะเป็นเลข3นะคน2ก็เลข3 <laughs> คน3ก็เลข3เฮ้ยมันคืออะไรกันเนี่ยจะว่าโดนระเบิดทีเดียวก็ตายแล้วมั้งเฮ้ยไม่ตายว่ะ รางวัลก็คือนี่เลย นี่เลยรางวัลนับเกาะน้ำนับ40แก้ว <laughs> รางวัลที่เล็กสุดนับ แหมมันจบไปก็เลยเอาน้ำมาเป็นเดิมพัน นะฮะถ้าเกิดว่าผมมีผลปีศาจเยอะๆผมก็จะมาเล่นต่อนะครับ เอาน้ำอะไรครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้มอบรางวัลให้เขานับก็คือน้ำ40แก้วนะเอางี้ผมจะแบบว่าถ้าเกิดว่าผมแต่งตัวแบบนี้เดี๋ยวผมแต่งตัวให้ดูนะว่าถ้าเกิดว่าเจอผมในรูปแบบเนี้ยก็คือผมจะมาแจกโชคนะเดี๋ยวผมจะแต่งตัวขออนุญาตแต่งตัวก่อนครับนะ นี่ทุกคนครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเจอผมในชุดนี้นะก็คือผมจะมาแจกโชคนะเฮ้ยอย่าบังดิ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวคุณผู้ชมเขาจำไม่ได้ไงนะนี่ก็คือแบบว่าแต่งตัวแบบนี้ก็คือผมจะออกมาแจกโชคนะแต่ว่านานๆทีจะมีครั้งเพราะว่าช่วงนี้ผมเกลือมากเลยนะ <laughs> โอเคถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายจ้า